วันนี้บรีฟจะพามาดูรถตัดอ้อย รถคันเดียวใช้ตัดอ้อยทั้งไร่กว่า หนึ่งพัน ไร่ วิธีการทำงานง่ายมาก ด้านหน้าที่เหมือนสว่านใช้ดูดอ้อยเข้าไป เรียกว่าสกี พออ้อยเข้าไปด้านในจะเจอเกียร์ตัดโคนที่จะตัดอ้อยเป็นท่อนๆ แล้วส่งไปที่ปล่องด้านบนพ่นใบออกปล่อยอ้อยที่ตัดแล้วไปที่รถสิบล้อคันข้างๆ เรียกได้ว่ารถคันเดียว ตัดจากต้น ตัดเป็นท่อน เอาใบออกพร้อมส่งไปโรงงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันต่อวัน อ้าว พี่เอส
สวัสดีและสบายดีทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องพื้นบ้าน ชาแนล มื้อนี้บ่ยอดเนาะ ก็อยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอเมืองตำบลนาตะขวัญคือเก่าพี่น้องถือว่าบ่ยอดก็พอดีออกมาจากงานพี่น้อง ออกมาจากเฮ็ดงานแล้วก็ได้ไปเจอเจอคลิปคลิปหนึ่งเนาะที่ให้เบิ่งทางเบื้องต้นหั่นเนาะ เป็นคลิปรถตัดอ้อยเนาะคลิปรถตัดอ้อยเนาะซึ่งช่อง ซึ่งคลิปนี้เนาะบ่ยอดก็ได้มาจากช่อง Good Day Official เนาะที่แบบว่าเพิ่น อาจจะถ่ายถ่ายทอดเรื่องราว ต่างๆเนาะที่แบบว่าสื่อ เรื่องราวของดาราหรือว่าเรื่องราวของข่าวสารต่างๆเนาะถ้าหากว่าผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งก็สามารถ เข้าไปติดตามและรับชมเพิ่นได้เนาะซึ่งบ่ยอดได้ไปเห็นเนาะสิ่งสิ่งนี้เนาะเจ้าสิ่งนี้ที่มีมูลค่าถึง สิบ ล้านบาทเนาะบ่ยอด ก็เลยแบบว่าอดใจบ่ได้ที่จะมารีวิวและนำมาเสนอเนาะ ราคา สิบ ล้านบาทพี่น้อง ซึ่งบ่ยอดก็มักฮักใน ด้านการทำการเกษตรอยู่แล้วเนาะทำ แบบบ่ว่าจะเป็น ทุกๆเรื่องเนาะในการที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับการพัฒนา เกษตรเนาะของ พี่น้องชาวไทยเพราะว่ามันล้ำหน้าล้ำสมัยพี่น้องสิบ ล้านบาทเนาะถ้าเป็นเงินของบ้านบ่ยอดเด้ ก็ หกพัน เนาะแปดร้อยล้าน กีบกันเลยทีเดียวพี่น้องความหลายเนาะ หกพัน กว่าล้านพี่น้อง ถ้าเป็นเงินบ้านบ่ยอดนะมันสินับไหวบ่เนาะนี่แหละคือแบบว่าบ่ยอดได้เห็นโอ้ได้ฟัง ความสุดยอดเนาะของ คนไทย กล้าลงทุนกล้าเสี่ยง และเป็นหยังเขาคือกล้าเสี่ยงเขาคือกล้าลงทุนที่แบบว่า นำเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ในการเกษตรทำแบบนี้เพราะว่ามันสะดวกสบายพี่น้อง คนไทยผลิตเองเนี่ยพี่น้องเลยคนไทยผลิตเองเนาะ อยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งบ่ยอดได้เห็นแล้วก็ ความสุดยอดนะพี่น้องความสุดยอดแล้วก็ความล้ำสมัยไฮเทคของคนไทยนี่ เว้าได้ไหนก็เว้าบ่หมดพี่น้องซึ่งเฮาได้เห็นต้นคลิปไปเนาะคือว่าแบบว่าตัดไป มันมีใบแม่นบ่พี่น้องอ้อยนี่เนาะบ่ยอดก็แบบว่าเออความไฮเทคนะ แบบว่าความล้ำสมัยของ คนไทยที่ผลิตออกมาเนาะมันเป็นใบเนาะไอ้ต้นอ้อยมันก็จะมีใบเนาะ ตัดตัดตัดต้นอ้อยนี่บ่บ่ยอดก็ยังงงเลยพอตัดแล้วก็เฮ็ดเป็นท่อนแล้วก็มาใส่รถสิบล้ออีกเทื่อนึงบ่ยอด ยิ่งได้เห็นแล้วก็ยิ่งทึ่งพี่น้องยิ่งทึ่งว่าเออ สิ่งที่แบบว่าว้าวแล้วนี่เนาะ มันเป็นความคิด และก็ความสามารถ ของคนไทยที่เกิดจาก ฝีมือของคนไทย สิ่งประดิษฐ์ของคนไทยพี่น้องถือว่าบ่ยอดได้เห็นแล้วก็ มันว้าวมัน Amazing เนาะ ซึ่งสิ่งดีๆแล้วนี่ ก็คนไทยเพิ่นก็มอบให้คนไทยเองเนาะก็บ่ได้ว่ามอบให้ผู้ใดทั้งหมดเนาะขั้นตอนแรกก็คือคนไทยเลยเนาะส่วนว่าหากจะส่งออกต่างประเทศก็ว่าอีกเรื่องนึงแต่สิ่งแรกที่คนไทยเนาะเพิ่นจะนึกถึงว่าคนไทยลำบากบ่ในการ ทำไร่อ้อยสวนมันหรือแม้กระทั่ง ไทยทำไร่ทำนาเนาะ มัน เป็นสตอรี่เรื่องราวที่มีมาแล้วก็ เฮ็ดให้คนต่างชาติเนาะหรือว่าคน ต่างประเทศ หันความสนใจอย่างเช่นบ่าวยอดเนาะก็บ่แม่นคนไทย แต่ก็มักฮักในการที่แบบว่า จะนำเสนอในเรื่องราวที่เป็นไทยพี่น้อง ความที่แบบว่าคนไทย มันมีความ เขาฮ้องว่าหยังพี่น้องล้ำสมัยและก็ทันสมัย ซึ่ง มันบ่แม่นว่าเฮ็ดขึ้นมาในในสิ่งที่แบบว่าเออเฮาเฮาบ่เคยเห็นเนาะการปลูกอ้อยเนาะ เลี้ยงปลา หรือว่า ทำนา ปลูกมัน เหล่านี้นี่แน่นอนว่า ทุกคน เคยเห็นเนาะคนลาวอย่างอยู่บ้านบ่ยอดหรือว่าบ่ยอดเองก็เคยเห็น แต่บ่เคยเห็นรถนี่นะพี่น้อง การปลูกมันปลูกอ้อยนี่บ่ยอดก็เคยเห็นปลูกกล้วยบ่ปลูกหยังก็แล้วแต่เนาะแต่บ่ยอดบ่เคยเห็นสิ่งที่นำมาพัฒนาสิ่งที่นำมาเก็บเกี่ยวนี่นะมันล้ำหน้าล้ำสมัยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่แบบว่าบ่ยอดบ่เคยเห็นเนาะถ้าหากว่า พวกตัดอ้อยหรือว่าก้นมันนี่ บ่ยอดเคยเห็นเนาะแล้วก็เคยก้นแต่บ่ได้ใช้วิธีนี้ บ่ได้ใช้วิธีที่แบบว่าล้ำหน้าล้ำสมัยแบบที่บ่ยอดก็เลยแบบว่าประทับใจแล้วก็ อดบ่ได้ที่จะมานำเสนอเนาะ ลงทุน สิบล้านบาทเนาะเพื่อซื้อรถ คันหนึ่งมาแล้วมา ทำ ธุรกิจหรือว่าทำงานในเกี่ยวกับการตัดอ้อยเนาะ ซึ่ง รถคันนี้เนาะ ถ้าหากว่าจะซื้อแล้วมากลมันมันก็บ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่ามันจะตัดอ้อยโดยเฉพาะเลยเนาะถ้าที่บ่ยอดจำบ่ผิดมันสิตัดอ้อยโดยเฉพาะแต่ว่าเป็นหยังคนไทยเพิ่นคือแบบว่า เขาฮ้องไปได้เนาะคือว่าซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดแบบนี้เนาะเพราะว่าหนึ่งอยู่คนปลูกอ้อยเนาะอยู่ในประเทศไทยนี่ก็หลายเนาะเพราะว่าเพิ่นผลิตเองนะพี่น้องหลังจากที่ปลูกอ้อยเองเนาะก็ผลิตน้ำตาลเอง ทุกอย่างแม่นผลิตเองมันก็เลยอ่ะเฮ็ดให้ประเทศไทยนี่ล้ำหน้าเนาะทางด้านการส่งออกเนาะและการการผลิตทุกทุกอย่างเนาะซึ่งบ้านบ่ยอดก็กินน้ำตาลไทยเนาะพี่น้องเนาะกินน้ำตาลไทยชูรสไทย ทุกอย่างแม่นของไทยพี่น้องเกลือนี่อาจจะมีเกลือไทยแน่เกลือลาวแน่เนาะเกลือนี่แต่ว่าชูรสนี่ส่วนหลายก็คือจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะกินของไทยเนาะแต่ส่วนที่บ่าวยอดได้พูดถึงเนาะบ่ว่าจะเป็นในทุกๆเรื่องในทุกๆคลิปแม่นเว้าออกจากใจว่าเออคนไทยประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่แบบว่าบ่าวยอดได้เข้ามาแล้วได้ภูมิใจเนาะประเทศหลายประเทศเนาะบ่ว่าจะเป็นเวียดนามกัมพูชาเนาะบ่าวยอดก็บ่ประทับใจคือแบบว่ามาอาศัยอยู่ประเทศไทยเพราะว่าหนึ่งเป็นภาษาเดียวกันเนาะเว้าง่ายคุยสนุกเนาะถ้าหากว่าบ่าวยอดสิไปพูดคุยเนาะเรื่องราวเวียดนามนี่บ่าวยอดก็บ่ประทับใจถามว่าบ่าวยอดเคยไปบ่เคยไปนะแต่ว่าบ่าวยอดบ่ประทับใจเพราะว่าบ่าวยอดเว้าบ่เป็นเนาะแบบว่ามันต้องเรียนรู้อีกดนก่อนจะเป็นนะถ้าเฮามาทางประเทศไทยพี่น้องเป็นเลยเนาะโดยที่บ่ได้ต้องเรียนรู้บ่ได้ต้องเรียนหยังพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้เนาะผู้ใดที่เข้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามสำหรับวันนี้บ่ยอดจะขอกล่าวคำว่าสำบายดี